สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พวกเราก็จะมาถ่ายภาพที่โปรโมทนะฮะที่ใช้ในงาน JAM FANCON THE NEW JOURNEY ขอแจมอีกทีฮะ เสียงเรียกร้องจากแฟนๆเยอะมากนะครับครั้งนี้เราจัดให้เต็มๆเลยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายกันทั้งหมด3เซตนะครับซึ่งผมดูภาพเป็นที่เป็นตัวอย่างที่ทีมงานเราให้ดูคือสวยมากเลยนะฮะแต่ละเซตไว้ไปเจอกันฮะไปดูกัน ใครอยู่ไหมครับอ๋อไม่มีผมอยู่คนเดียว ไปข้างล่างดีกว่า
1, 2, 3, 4. Let's rock, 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 rock. Let's rock. Let's rock. Really?
แจมอย่าลืมดึงหน้ามา
ดี
อุ้ยดี
ดีดีนิดเดียวนะนิดเดียว
ต้องดึงกว่านี้อีกเหรอ ดึงกว่านี้
ไม่ต้องนอน
ไปแล้ว
นอนตะแคงฝั่งนี้
ต้องงี้
ล่าง
โอเค
ไม่แต่ว่าเหยียดยาวได้
เฮ้ยดีว่ะ
เกือบได้แล้วนะ
เนี่ย
ต้องเอาเข่าออก
โคตรเมื่อยแล้วเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้แล้วพี่แจม
ไป
ได้แล้วได้แล้วพี่แจม
มันไม่โหดไปหน่อยเหรอ
เป็นฮะ โหดๆไปก็ดี เรียกร้องกันนัก
นี่
แต่จะแบบวอลลุ่มอะไรประมาณนี้ลองดูครับหรือว่า
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ลองดูว่า แจมตอนนี้เดี๋ยว
อยากได้มูดแบบมืดๆอ่ะมืดๆข้างหนึ่งอ่ะพี่
ข้างหนึ่งได้
นะ
หล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง เท่จริง อ่าฮะ บึกบึน วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ
เป็นลุคตัวตนของผมก็เนี่ยกีตาร์คู่ใจตัวที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักเขาดีเพราะว่าเคยเอาอัพเป็นคลิปลงให้ดูแล้วเล่นตัวนี้เลยนะครับก็เลย ยกตัวนี้มาด้วยแล้วเป็นตัวที่เราชอบมากที่สุดด้วยแล้วก็เป็น มันเข้ากับเซตแต่งตัววันนี้ด้วยไปดูเซตต่อไปแล้วกันป่ะ
ถ้าเป็น
ทำจมูกแล้วย่นหน้าผาก
หนึ่งสองสาม ดีเช็ดทางดี
โอ้ประมาณนี้ แปลกต้องแปลก
เท่เท่ เช็ดทางเช็ดทาง
ว้าว
เป็นลุคที่2ฮะลุคที่2ของวันนี้ก็จะเป็นลุค ลุคเพื่อเธอลุคเพื่อเธอ ก็คือเป็นลุคที่แฟนๆเขาอยากเห็นแจมเนียบๆเท่ๆอยากเห็นแบบ fierce ๆหน่อยแต่ว่าใส่แบบสูทเนียบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจัดให้ฮะแล้วก็มีแบบหลายเสียงหลายคนเลยบอกว่า อยากให้ใส่แว่นโอเคไปลุคที่3
너는 요즘 어때? 하루 중 에 가장 생각나는 사람이 누구야?
ว่า ไม่ได้เป็นอะไรกัน
일을 하다가도 길을 걷다가도 이유 없이 떠올려보네. 나는 많이 생각해봤는데 아무래도 벌써 빠져버렸나 봐. 꿈에서까지도 원하는 걸 보면 장난 같은 건 아닌가 봐. 좋아하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶어 너만 보고 싶어서 쓸데없는 질투만 늘어. 좋아하면 원래 다 이렇다던데 괜히 한숨만 나왔다 또 네 생각에
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ชอบนะ
เฮ้ย แจม18ครั้งที่คอนเสิร์ต
18อีกครั้ง
보고 싶은 이유 좋아해서 그래.
เออเออเออ โอ้ยน่ารัก ดีดีดี
ลูกยิงดานี่แหละ
โอเค
ความดันขึ้น
ผู้โชคดีได้แก่ ผู้โชคดีได้แก่ วรวรวาลิน
ได้อะไร
ประกันสุขภาพ
หล่อบ้างหัวเราะบ้างอะไรบ้างแจมครับดีดีดี หัวเราะไปด้วยไปอีกสองมือสองมือสองมือ โอยโอยขึ้นโอยขึ้น บอกแล้ว
ไม่ได้มีอะไรเลย
เขินเลย
หนึ่งสองสาม
ดังแรงยังวะ
ดังมาก
เลย
ดังมาก
โอเค
ได้ครับ
ขอบคุณครับเย้
นี่ครับทุกคนนี่คือลุคสุดท้ายของวันนี้นะฮะซึ่งเป็นลุคที่ผมก็ไม่ค่อยได้แต่งคือน้อยมากที่จะแต่งแบบเป็นลุคแบบนี้แล้วก็มาเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะเห็นผมแบบลุค cool ๆแบบเท่ๆหรือไม่ก็แบบบ้าๆบอๆไปแต่ก็ไม่เคยมาแบบสายหวานๆแบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวปาร์ตี้อะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับทั้ง3เซตเลยนะฮะเซตแรกทำเพื่อผมไม่แหละเซตที่2ทำเพื่อทุกคนเซตที่3เรามาปาร์ตี้กันนี่นะครับผมฝากด้วยครับกับงาน JAM FANCON THE NEW JOURNEY ขอแจมอีกทีนะครับผมไว้มาแจมด้วยกันนะครับไว้เจอกันทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเสร็จหมดแล้ว แล้วยังไงต่อฮะ
เลิกก่อนเลิกก่อนเลิกก่อน
เขาอะกลับกันแต่ผมอะกลับไม่ได้ไง ทำสตูเขาไม่รกเยอะก็ต้องเก็บให้เขาไปก่อน